รู้หรือไม่ว่าดอกกุหลาบเคยเป็นดอกไม้ต้องห้าม ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วกุหลาบจะเป็นสัญลักษณ์ของความรัก แต่ก็มีบางบริบทหรือบางสีที่อาจถูกมองในแง่ลบได้ เช่น กุหลาบดำ ถึงแม้ว่ากุหลาบดำส่วนใหญ่จะเป็นกุหลาบแดงเข้มจนดูเป็นสีดำ หรือเป็นกุหลาบที่ย้อมสี แต่โดยทั่วไปแล้วกุหลาบดำมักถูกเชื่อมโยงกับสิ่งเหล่านี้ครับ ความตายและการไว้ทุกข์เป็นสัญลักษณ์ของการสูญเสีย การสิ้นสุด และการจากลา มักใช้ในงานศพ การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง อาจหมายถึงการสิ้นสุดของบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังมีความรู้สึกของการจากไป ความลึกลับและด้านมืด ในบางวัฒนธรรมหรือบริบทของ Ghost Culture กุหลาบดำอาจเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ เวทมนต์ หรือสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล ความเกลียดชัง หรือการแก้แค้น ในอดีต หรือบางบริบทที่รุนแรง อาจถูกใช้สื่อถึงความรู้สึกด้านลบเหล่านี้ กุหลาบเหลือง ในยุควิกตอเรีย กุหลาบเหลืองมีความหมายที่แตกต่างจากปัจจุบันมาก เดิมทีมันสื่อถึงความอิจฉา ริษยา การไม่ซื่อสัตย์ หรือการนอกใจ มิตรภาพที่ลดลง หรือความสัมพันธ์ที่จบลง หรือเป็นคำเตือน ด้วยเหตุนี้การให้กุหลาบเหลืองในยุคนั้นอาจถูกตีความไปในทางลบอย่างมาก แต่ในปัจจุบันความหมายได้เปลี่ยนไปเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ความสุข และการให้กำลังใจเป็นหลักครับ